ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันหกสิบสาม ทะเลแห่งจิตสำนึก เปรียบเหมือนสถานที่ที่เคยได้ยินมานาน แต่ไม่เคยมีโอกาสไปเยือน เปรียบเสมือนหลิวรกครึมบุปผาสดใสในดินแดนลับแล ชวนให้น่าหลงไหลยิ่งนัก ซ่งรูอี้เข้าสู่หนทางแห่งเตามาสองปี แม้เธอมีพรสวรรค์อย่างยิ่ง แต่ความเข้าใจในพลังวิญญาณและการบ่มเพาะยังไม่เพียงพอ อีกทั้งไม่มีคนคอยแนะนำอย่างแท้จริง เธอปรารถนาจะสำรวจทะเลแห่งจิตสำนึกมาตลอด แต่ไม่เคยพบหนทางที่ถูกต้อง เมื่อได้ยินเย่เฉินกำลังจะพาไปค้นหาทะเลแห่งจิตสำนึก เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก พูดด้วยความเคารพ ขอบคุณคุณเย่ที่มอบโอกาสให้ เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า ฉันใช้สุราขาวสอนคุณเรื่องการรับรู้ภายใน พลังของสุราขาวจะช่วยนำทางล่วงลึกเข้าไปภายในจิตสำนึก ช่วยขยายขอบเขตนำพาไปเส้นทางที่ถูกต้อง เพียงแต่จิตสำนึกของคุณยังไม่แข็งแกร่งพอ อาจเป็นเรื่องยากจะล่วงลึกเข้าไปภายในช่วงเวลาสั้นๆด้วยความแข็งแกร่งของคุณเอง ดังนั้น ปล่อยจิตสำนึกของคุณติดตามพลังของแอลกอฮอล์ หากยังไม่ได้ผล ฉันจะช่วยคุณจากด้านหลัง จิตสำนึกของบุคคล อาจเข้าถึงทะเลแห่งจิตสำนึกได้ยากเย็น แต่แอลกอฮอล์สามารถช่วยเพิ่มความเป็นไปได้ให้เพิ่มมากขึ้น แอลกอฮอล์ทำให้เส้นประสาทผู้คนมึนเมา ก่อกวนให้ทะเลแห่งจิตสำนึกสับสนวุ่นวาย ไม่ว่าผู้ดื่มจะสัมผัสถึงทะเลแห่งจิตสำนึกได้หรือไม่ก็ตาม แต่ไม่อาจป้องกันคุณสมบัติของแอลกอฮอล์ไม่ให้แทรกซึมเข้าสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกโดยตรง ซ่งรูอี้เข้าใจสิ่งที่เย่เฉินพูด ตอบโดยไม่ลังเลว่า เช่นนั้นฉันจะเริ่มทำการสำรวจภายใน ทุกอย่างขอให้ขึ้นกับคุณเย่ เย่เฉินพยักหน้า ให้ซ่งรูอี้นั่งขัดสมาธิบนพื้นห้องรับรอง หลังจากที่เธอเริ่มทำการสำรวจภายใน เขายื่นมือออกมา วางบนจุดชีพจรมือขวาของเธอแผ่วเบา เวลานี้ซ่งรูอี้เหมือนอยู่ในมหาสมุทรที่มีความหนาแน่นสูง แม้พลังงานที่แอลกอฮอล์สร้างขึ้นมีไม่มากนัก แม้พลังงานที่แอลกอฮอล์สร้างขึ้นมีไม่มาก แต่ความหนาแน่นของมันมากกว่าความหนาแน่นของมหาสมุทร ดังนั้น พลังงานเหล่านี้จึงเปรียบเสมือนก้อนหินที่สามารถช่วยถ่วงให้จมลงสู่ก้นมหาสมุทรได้อย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติ แต่จิตสำนึกของเธอเป็นเหมือนแพยางที่สูบลมเต็มที่ ขณะที่เธอพยายามตามพลังงานของแอลกอฮอล์ช่วยให้จมลงสู่ก้นมหาสมุทร ยิ่งเธอพยายามมากเท่าไหร่ แรงดันที่ต่อต้านยิ่งเพิ่มตามมากเท่านั้น บางครั้ง หลังจากพยายามดำดิ่งลึกลงไปอย่างเต็มที่ แต่ยังรู้สึกอยู่ห่างไกลจากก้นมหาสมุทรมาก อย่างไรก็ตาม การดำดิ่งเช่นนี้ไม่อาจทำทีละขั้นตอน ขอเพียงเธอผ่อนคลายเพียงเล็กน้อย หรือรู้สึกสูญสิ้นพลัง แรงดันมหาศาลจะส่งจิตสำนึกของเธอกลับคืนสู่ผิวน้ำทันที ความพยายามทุกครั้งล้วนเป็นเช่นนี้ เธอใช้แรงสุดพละกำลังทั้งหมด แต่ในมหาสมุทรที่มีแรงดันเป็นทวีคูณ การดำดิ่งแต่ละเมตรต้องแลกด้วยราคาแพงมหาศาล เมื่อเธอรู้สึกว่าเธอไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป อีกไม่นานจะถูกแรงดันทรงพลังผลักขึ้นสู่ผิวน้ำทันใดนั้นมีแรงมหาศาลดันเธอให้กลับลงไปกดเธอลงสู่ห้วงมหาสมุทรลึกอย่างมั่นคงเธอรู้ทันทีเป็นเย่เฉินลงมือช่วยเธอความรู้สึกถูกตรึงไว้แน่นใต้น้ำไม่ทำให้ซ่งรูอี้ตื่นตระหนกแต่อย่างใดกลับทำให้เธอประหลาดใจมากยิ่งขึ้นพลังวิญญาณของเย่เฉินเมื่อเปรียบกับเธอแตกต่างกันราวฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเมื่อมีพลังวิญญาณของเย่เฉินเข้ามาช่วยเหลือเธอรู้สึกเหมือนมีมือเทพขนาดใหญ่กดลงเบื้องล่างอย่างรุนแรงและรวดเร็วในไม่ช้าจิตสำนึกของเธอเข้าถึงระดับใหม่ที่ไม่เคยเข้าถึงมาก่อนผู้เดินบนเส้นทางแห่งเต๋าต้องเผชิญความยากลำบากและอุปสรรคมากมายและท้องทะเลลึกแห่งนี้คืออุปสรรคใหญ่หลวงที่ขัดขวางไม่ให้พวกเขาเดินก้าวแรกออกไปตลอดทุกยุคทุกสมัยมีผู้บ่มเพาะจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนถูกทะเลลึกแห่งนี้คอยขัดขวางตราบที่ไม่สามารถทะลวงฝ่าเข้าไปจะไม่มีวันได้มีโอกาสก้าวต่อเข้าสู่ดินแดนถัดไปได้แต่ครั้งนี้จิตสำนึกของซ่งรูอี้ถูกผลักดันโดยพลังวิญญาณของเย่เฉินลงไปจนถึงก้นทะเลลึกแม้ทะเลลึกเป็นเพียงคำเปรียบเทียบแต่เป็นคำเปรียบเทียบที่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะเมื่อจิตสำนึกของซ่งรูอี้ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆแรงกดดันราวกับเธออยู่ในทะเลลึกยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนเธอแทบจะทนไม่ไหวช่วงเวลาหนึ่งเธออยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลจนจิตสำนึกของเธอเหมือนสามารถแตกสลายได้ตลอดเวลาโชคดีที่เย่เฉินอยู่คอยปกป้องขณะที่รู้สึกเธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไปภายในใจเธอได้ยินเสียงของเย่เฉินไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการทุกอย่างเอง บทที่ เจ็ดพันหกสิบสี่ จากนั้นซ่งรูอี้รู้สึกมีพลังจิตวิญญาณทรงพลังโอบล้อมจิตสำนึกของเธอไว้แน่นเหมือนผ้าห่อตัวผืนหนาที่ห่อตัวเด็กทารกห่มตัวเธอไว้อย่างมิดชิดความรู้สึกปลอดภัยแผ่ซ่านไปทั่วร่างเธอทันทีซ่งรูอี้รู้สึกว่าจิตสำนึกของเธอถูกเย่เฉินนำลงสู่ก้นทะเลลึกเดิมเธอคิดเพื่อจะเข้าใจทะเลแห่งจิตสำนึกเธอจะต้องค่อยๆค้นหาที่ก้นบึ้งแต่สิ่งที่เธอไม่เคยจินตนาการก็คือขณะที่จิตสำนึกของเธอจมลงสู่ก้นบึ้งโลกทั้งใบเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบฉับพลันใต้ท้องทะเลเดิมทันใดนั้นกลายเป็นท้องฟ้าของโลกอีกใบราวกับว่ามีทางเดินที่ก้นทะเลนำตรงไปยังอีกโลกหนึ่งทำให้เธอหลุดพ้นจากก้นทะเลในพริบตาปรากฏตัวเหนือท้องทะเลสีครามสดใสอีกแห่งพื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนเป็นโลกที่มีเพียงท้องฟ้าและทะเลท้องฟ้าสีสดใสอย่างยิ่งไม่มีแม้แต่เมฆทะเลสีครามเบื้องล่างก็สงบนิ่งเช่นกันมีเพียงความผันผวนเล็กน้อยเป็นครั้งคราวราวกับมีสิ่งของเล็กๆบางอย่างตกลงไปในนั้นเสียงของเย่เฉินปรากฏอีกครั้งคุณหนูซ่งนี่คือทะเลแห่งจิตสำนึกของคุณซ่งรูอี้รู้สึกประหลาดใจอดไม่ได้ต้องถามเย่เฉินคุณเย่อะไรคือความแตกต่างระหว่างทะเลแห่งจิตสำนึกนี้กับทะเลลึกเมื่อครู่เย่เฉินยิ้มกล่าวว่าทั้งสองล้วนเป็นทะเล แต่ทะเลเมื่อครู่คืออุปสรรค และทะเลนี้คือจุดหมายปลายทาง จากนั้นเย่เฉินกล่าวต่อว่า คุณจะมองเห็นความผันผวนเล็กน้อยบนพื้นผิวของทะเลแห่งจิตสำนึก นี่เป็นผลที่เกิดจากแอลกอฮอล์ สมรรถภาพทางกายของคุณแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปมาก ผลของแอลกอฮอล์ที่มีต่อทะเลแห่งจิตสำนึกจึงดูอ่อนแอมาก หากเป็นความมึนเมาของคนทั่วไป ทะเลแห่งจิตสำนึกทั้งหมดจะพลิกคว่ำเหมือนประสบคลื่นสึนามิ ที่แท้เป็นเช่นนี้ ซ่งรูอี้อุทานออกมาพลางถอนหายใจ พูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่อาจบ่งบอกออกมา จิตสำนึกใช่จำเป็นต้องเข้าสู่ทะเลจิตสำนึก เพื่อให้การบ่มเพาะมีประสิทธิผลมากขึ้น โดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวใช่ไหม ถูกต้อง เย่เฉินตอบว่า การบ่มเพาะภายในจิตสำนึกแห่งนี้ ไม่เพียงทำให้พลังวิญญาณของคุณแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการรับรู้ของคุณอย่างมาก ซ่งรูอี้ระงับความตื่นเต้นของเธอ ถามเขาว่า คุณเย่ เมื่อต้องการเข้าสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกอีกครั้ง ฉันยังต้องได้รับความช่วยเหลือจากคุณอีกหรือไม่ เย่เฉินยิ้มพลางกล่าวว่า ทะเลลึกที่ขวางกั้นคุณไม่ได้คงอยู่ตลอดเวลา ขอเพียงคุณผ่านอุปสรรคนี้ได้ เท่ากับคุณชนะอุปสรรคนี้ และหลังจากนี้จะไม่มีอยู่อีกต่อไป จริงหรือ ซ่งรูอี้ยินดีอย่างยิ่ง กล่าวว่า นั่นหมายความว่าในอนาคต ขอเพียงฉันใช้จิตสำนึกนำทางเข้ามา ฉันสามารถมาที่นี่ได้ตลอดเวลาใช่ไหม ใช่ เย่เฉินกล่าวว่า เหมือนคนเราจดจำเส้นทาง เมื่อรู้จักเส้นทาง ครั้งหน้าจะมาได้ง่ายมาก จากนั้นเย่เฉินพูดเตือนเธอว่า เข้าไปสัมผัสในทะเลแห่งจิตสำนึก ดำดิ่งจากที่นี่และดื่มด่ำไปกับมัน คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คาดไม่ถึงแน่นอน ซ่งรูอี้ตั้งตารอคอยสิ่งนี้ ด้วยการเคลื่อนไหวของจิตสำนึก เธอรู้สึกเหมือนตกลงจากอากาศ ตกลงสู่ทะเลแห่งจิตสำนึก ความรู้สึกนี้เปรียบเสมือนกระโดดจากความสูงกว่าหมื่นเมตร แต่ในใจกลับไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย ในทางกลับกัน รู้สึกสนุกสนานกับกระบวนการล่วงหล่นแบบอิสระครั้งนี้จริงๆ ขณะจิตสำนึกตกลงไปในทะเลแห่งจิตสำนึก ไม่มีผลกระทบหรือละอองน้ำขนาดใหญ่เกิดขึ้นอย่างที่ซ่งรูอี้คาดคิด ขณะที่จิตสำนึกสัมผัสกับทะเลแห่งจิตสำนึก ดูเหมือนจิตสำนึกกลายเป็นส่วนหนึ่งของทะเลแห่งจิตสำนึกทันที หลอมรวมเข้าด้วยกันในชั่วพริบตา เวลานี้ เธอรู้สึกทั่วทั้งร่างและจิตสำนึกทั้งหมดราวกับถูกลูบไล้ด้วยสายลมแห่งวสันต์ สภาพทั้งหมดรู้สึกน่าอิ่มเอมอย่างน่าประหลาดใจ ภายในใจเธออดไม่ได้ต้องถอนหายใจ คิดคำหนึ่ง นี่คือความมหัศจรรย์ของการเข้ามารับรู้ในทะเลแห่งจิตสำนึก หากไม่ใช่เพราะคุณเย่ ไม่ทราบว่าในชีวิตนี้ฉันจะมีโอกาสได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์นี้หรือไม่ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ สิบ บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ